BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมบูมจาก channel BoomSteiger นะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงการ์ดโอเดนย่านะครับรอบที่แล้วในเวอร์ชัน20 ก็คือมีโอกาสได้แกะไปมีเพียงไม่กี่ซองเท่านั้นเนาะเพราะว่ามันหายากมาเลยตอนการ์ดที่มันเป็นกระแส SSR นะครับที่แบบว่าผลิตจำกัดแค่ไม่กี่ร้อยใบในโลกแล้วกันนับเป็นในโลกไปเลยนะเพราะมันเป็นผลิตแค่ที่บ้านเราอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้คือมีโอกาสมาเที่ยวแล้วกัน แล้วก็ได้เจอกับในเซเว่นก็ได้มาทั้งหมด 6 ซองนะครับจริงๆแล้วเขาจำกัดให้คนละ 3 ซองเท่านั้นอะไรเงี้ยระบบได้มาทั้งหมด 6 ซองแล้วก็ณตอนที่ผมถ่ายคลิปซื้อของ 70 บาทก็จะได้ไอ้ trading card โปเกมอนอันนี้มาด้วยนะครับ น่าจะรู้จักกันดีเนาะการ์ดภาษาไทยนะครับแล้วแต่ว่าสาขาไหนจะเป็นรุ่นไหน จริงๆมันหมดเขตไปแล้วนะช่วงตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าบางที่ยังมีของอยู่ คือจริงๆแล้วซื้อ 70 บาทก็คือจะได้1ซองที่สาขามีแค่อันเดียวผมก็ได้เอามานี่แหละ จะซื้อก็ถามพนักงานอีกที แล้วก็โอเดนย่าเนี้ยรอบนี้มันมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ระดับนะครับ ก็คือ common normal แล้วก็ uncommon แล้วก็ rare แล้วก็ double rare แล้วก็ triple rare นะครับ super rare แล้วก็ super super rare เลยนะครับ ก็คือเท่าที่ดูมันการ์ดมันมีหลายระดับมากเลยนะ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้แบบกะมาเก็บอะไรจริงจังขนาดนั้นหรอกเจอขนมก็ซื้อมาแล้วกันเนาะแล้วก็ที่ผมไปดูในเพจมาล่าสุดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น28.5 ไอตัวเนี้ยก็จะเป็นซองแบบลักษณะสีเทาๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าน่าจะเป็นซองสีทองนะรุ่น 28.5 นะครับ แล้วก็ใน Facebook เขาประกาศว่าจริงๆเขาจะแบบแจกตามอีเวนต์ต่างๆนะก็เขาบอกว่าอีเวนต์นั้นน่ะมันเกิดโควิดขึ้นมาก็คือตอนแรกจะไปแจกตามอีเวนต์แล้วก็อันเนี้ยมันจะมาอยู่ในนี้ด้วยก็คือเป็น SR รุ่นนั้นนะครับที่เขาขยักไว้แล้วก็มีลายเซ็นของน้าต่อยเซมเบ้ด้วยถ้านึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูปุ๊บ เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะครับนั้นสักพักเลยเนาะจริงๆขนมรุ่นนี้ผมเกิดไม่ทันนะก็เป็น gen แบบ gen ยุค 90 จริงๆอ่ะแล้วก็เพิ่งมาเห็นรอบที่แล้วนี่แหละลักษณะของการ์ดอย่างที่ผมบอกไปนะก็มี common normal ก็คือการ์ดระดับเดียวกันมีทั้งเขาเรียกว่าการ์ดธรรมดามีทั้งหมด 58 แบบนะครับแล้วก็ uncommon การ์ดระดับ VIP มี 12 แบบนะครับเป็นเขาวงเล็บว่ารวมการ์ดนะครับแล้วก็ระดับ rare นะครับการ์ดโฮโลแกรมพิเศษลายไข่ปลานะครับแล้วก็มี double R การ์ดโฮโลแกรมพิเศษก็คือเป็นลายปริซึมนะครับก็เป็นลายเดียวกันกับระดับ R นะครับ Triple Rare RRR นะครับการ์ดโฮโลแกรมระดับพิเศษนะครับปั๊มทองเป็นลายไข่ปลานี้ก็หายากขึ้นมานิดนึงนะครับมี 15 แบบนะครับแล้วก็ SR นะครับการ์ดโฮโลแกรมพิเศษปั๊มทองนะครับลายปริซึมมี 15 แบบนะครับลายเดียวกันกับ Triple Rare นะครับแล้วก็ SSR นะครับก็คือมันเป็น run number มีทั้งหมดแบบละ 100 ใบเท่านั้นก็คือ SSR 02 SSR 03 นะครับถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่น 28.5 ก็คือจะมี 002 กับ 003 นะครับ 001 คือรุ่นที่แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างอันนี้ที่ได้มาก็คือที่สาขาไอคอนสยามนะครับเซเว่นของสาขาไอคอนสยามนะครับอยู่ด้านล่างนะครับฟลุกมากๆไปเจอมานะครับโอเคอันนี้ก็คือทั้งหมด
2 3 4
6 ซองนะครับ แล้วก็มีการ์ดโปเกมอนด้วยเดี๋ยวผมขอแกะการ์ดโปเกมอนก่อน Sun and Moon นะครับศึกตำนาน Tag Team GX นะครับ เป็นรูปมิวกับมิวทูนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าเราจะได้ อะไรจาก การ์ดอันนี้บ้าง ของโปเกมอน Trading ก็คือมันมีระดับ HR กับ SR ก็คือจะราคาแพงราคาสูงมากเลยเนาะ พวก HR บางใบน่าจะหลายพันบาทเลยนะ อันนี้เป็นระดับ Common และอันนี้ก็เป็น Common นะ เฮ้ย มีฟอยล์ด้วยว่ะ เป็นระดับ R ธรรมดานะ อันนี้ก็ไม่มีราคานะ ผมคิดว่าน่าจะหลักแบบหลักสิบอะเนี่ยใบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีราคาอะไรนะครับ ด้านหลังก็จบแล้วนะครับ เป็น uncommon นะ อันนี้เป็น R นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมไปทวงที่พนักงานเซเว่นด้วยนะครับ ว่าซื้อ 70 บาทแล้วมันจะได้การ์ดอันนี้ไปสุ่มเนาะ แล้วก็จริงๆซื้ออะไรก็ได้นะ 70 บาทก็ได้หมดเลยนะ ผมคิดว่าหลายๆเซเว่นน่าจะยังมีของอยู่นะสำหรับไอ้การ์ดโปเกมอนอันนี้เนาะนี่ โอเคก็ข้ามไปนะโปเกมอนเราเกลือไปแล้วนะครับ แล้วก็ถึงของโอเนนย่าแล้วนะครับ แกะไปเลย โอเค อันนี้ก็เป็นการ์ดที่ผมแกะไปทั้งหมดแล้ว พอดีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ก็อันนี้คือซากที่แกะไปนะครับทั้งหมด6ซองนะครับ นี่พวกนี้ แล้วก็โปเกมอนอันนี้แกะไปแล้วเนาะทุกคนน่าจะเห็นไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นการ์ดระดับธรรมดาทั้งหมดเลยเนาะ ระดับกากสุดนะครับ แบบเกลืออะไรแบบเนี้ยก็พวกนี้ แบบนี้นะครับ ก็ไปดูกันเองว่าคือตัวไหนนะ มันเก่ามากแล้วผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ก็คือทั้งหมด6ซองผมแกะออกไปเนี่ยคือมีฟอยล์แค่2ใบนะครับ เป็น อันนี้เป็นเวจิต้าสู้กับบูนะครับ ใบนี้ก็เป็นลายไข่ปลาเขาเรียกว่าระดับ rare นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ยโกคูนะครับ น่าจะร่าง3หรือเปล่า ก็สวยดีนะ อันนี้ก็เป็นแบบของไทยถูกลิขสิทธิ์นะ ก็อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ถ้ามันมี ให้ซื้อก็ไปหาซื้อกันได้ตามเซเว่นนะครับ อย่าไปซื้อบวกราคาเยอะนะแบบมีสตินะครับ เจอตามเซเว่นก็ซื้อสนุกๆนะครับ มาสะสมกันเนาะ แล้วก็ไอเวอร์ชันใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ SSR 01 ด้วยที่เป็นลายเซ็นของน้าต่อยเซมเบ้นะครับ เขาบอกว่าปล่อยออกมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามีคนได้หรือยังนะครับนะตอนนี้นะครับ มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ